สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในซีรีส์สายฟรีปั้นทีมขึ้นลีกตำนานเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับซึ่ง EP นี้นะครับก็จะมีการพัฒนาทีมขึ้นไปอีกนิดนึงนะ จากภารกิจพิเศษนั่นเองนะครับภารกิจสะสมลูกแก้วศักยภาพนะครับ โอเคกดรับเรียบร้อยนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันครับนี่เลยลูกแก้วศักยภาพวันนี้จะได้ 15 ลูกนะครับก็จะได้กบม่วงนะครับวันนี้ตัวเกมแจกกบม่วงมานะครับ รวมถึงวัตถุดิบศักยภาพนะก็จะเป็นรูนสีต่างๆโอ้แจกแค่10เองนะตอนแรกผมคิดว่าจะเพิ่มเป็น15หรือว่า20นะครับนี่เลยได้กบม่วงมาแล้ว นานทีปีหนนะตัวเกมจะแจกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีขนนกด้วยนะครับอีก100ฉะนั้นเนี่ย ใครที่ตัดสินใจอยู่ว่าจะกลับมาเล่นดีหรือเปล่านะครับก็กลับมาวันเล่นวันนี้เลยก็ได้นะเผื่อบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้อาจจะพักการเล่นนะครับคือให้เข้ามาเล่นวันนี้เลยเพราะว่ามันเหลือเวลาอีก15วันใช่ไหมเราต้องทำภารกิจรายวันนะครับเนี่ยตามนี้ภารกิจรายวันนะครับใช้เวลาเพียงแค่วันละ10นาทีเองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะได้รูนนะครับ5ดาวอันนี้มานะครับสะสมวันละ1ลูกนะ15วันถ้าเกิดเล่นได้ครบเนี่ยก็จะได้กบแดงนะครับกบดำแล้วก็กบม่วงมาอย่างละตัวนะคือที่เหลือเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้มันเหลือ 20 อันนะครับแล้วก็25อันนะก็จะได้เป็นตั๋ว reset ผมว่าตั๋ว reset เนี่ยมันใบเดียวเองนะก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับฉะนั้นใครที่ตัดสินใจจะกลับมาเล่นเนี่ยก็วันนี้เลยนะครับ ส่วนกบม่วงเดี๋ยวผมวันนี้จะตีบวกตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวของ Moon Baseball อันนี้น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าผมเลือกตีบวกที่ Moon Baseball เนี่ยสาเหตุเพราะอะไรนะครับ รูนเมื่อกี้กดรับมาเนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นนะ เราต้องไปเล่น stage พิเศษก่อนครับ ไปเล่น stage พิเศษสักรอบนึงนะครับ ไม่มีทีมเล่นไม่มีทีมตั้งกบ เอาทีมนี้ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันรอบนึงเพราะว่า บางคนอาจจะต้องเข้าเกมออกเกมนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่นะหรือไปเล่นที่โหมดอื่นๆนะครับสักหนึ่งรอบนะครับแล้วเดี๋ยว รูนเมื่อกี้นะครับที่มันได้รับจากภารกิจเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับเดี๋ยววันนี้จะมีการทำมินิแบทเทิลนะกับโคนี่อามาเทสึนะครับถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องนะ อุ่นเครื่องกันก่อนนะครับก่อนที่เดือนหน้านะครับจะทำฉบับเต็มนะครับเพราะว่าจับ max ทั้งคู่นะ วันนี้เดี๋ยวตีกันสนุกสนุกนะครับ โอเคตีบวกก่อนครับ กบม่วงเอามาตีบวกครับ ตัว Ranger นี่พวกนี้ผมอุตส่าห์เก็บเอาไว้เลยนะครับเนี่ยเราไปฟาร์มมาเนี่ยผมก็เอามารวมกันนะโดยเฉพาะพวกตัว6ดาวนะครับ ครบไหมโอเคครบเรียบร้อยครับตีบวกมา19นะครับเดี๋ยวทำ mini battle กันสนุกสนุกแล้วกันนะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ โอ้โห status นี่ผมว่าก็ได้อยู่เหมือนกันนะแล้วผมก็ตีบวก ค่าศักยภาพนะครับตีบวกไปเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวตีบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับวันนี้กดรับเข้ามา โอเคขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มูนเบสบอลเป็น Ranger ของปีนี้นะ ก็ จริงๆตัวเกมน่าจะเอามาเพิ่มโอกาสในกาชานะแต่อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นตัวแสงละมืดนะครับมันมีรอบของมันอยู่นะตัวเกมเขาก็ไม่ได้ เอามาแบบมั่วซั่วเนอะมันเหมือนมีรอบพิเศษของมันนะครับ ตอนนี้เห็นซารี่หิมะเอากลับมานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ ส่วนที่เหลือผมจะตีบวกตัวนี้ครับซารี่หิมะตัวกันบินนะครับก็ต้องเน้นนิดนึง เราตั้งเป้าจะขึ้นตำนานนะครับต้องมีตัวกันบินเจ๋งๆสักนิดนึงนะ ซึ่งเน้นย้ำกันนิดนึงนะครับ ID 2 ของผมเนี่ย ID นี้นะครับเป็นสายฟรี 100% นะเล่นมา2ปี2เดือนแล้วนะครับ กบม่วงก็สะสมมาฟรีนะครับตั้งเป้าจะขึ้นตำนานเดือนตุลาคมทำไมต้องเป็นเดือนตุลาคมเพราะว่าเดือนหน้าสิงหาคมโคโรโบเรนเจอร์คือต้องเปิดให้ได้ตัวโหดนะแล้วก็ กันยาจะเป็นแสงมืดเก่าอันนี้ไม่ได้สนใจนะจะสนใจอีกทีหนึ่งคือตุลาคมนะครับตุลาคมก็เป็นโคโรโบเรนเจอร์นะครับคือถ้าเกิดเปิดได้ตัวโหดเนี่ยมันก็มีโอกาสนะที่ ID นี้ของผมเนี่ยจะขึ้นตำนานได้ภายในเดือนตุลาคมนะครับคือผมไม่สามารถให้คำตอบได้นะว่าสุดท้ายจะขึ้นได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยเราได้ตั้งเป้านะครับแล้วก็ได้พยายามนะครับเพื่อนๆก็มาร่วมกันตั้งเป้าได้นะครับว่าเราจะอัพเวลไปถึงเมื่อไหร่นะครับถึงเท่าไหร่นะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็หรืออาจจะขึ้นนะครับลีกมาสเตอร์321บางคนอาจจะยังไม่เคยขึ้นนะหรืออาจจะขึ้นตำนานไปเลยก็ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยก็ตั้งเป้าขึ้นตำนานอันนี้หมายถึงระบบใหม่นะระบบเก่าอันนี้เคยขึ้นไปแล้วนะครับจากการตีแลนด์มาร์คคลิปก่อนก็ได้บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับRanger และเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ ของผมเนี่ยทั้งหมดก็ ถือว่าประมาณนึงบางคนเนี่ยอาจจะโชคดีกว่าผมนะผมมีการปรับเปลี่ยนเกียร์หลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับก็เราใช้เอ็ดเวิร์ดบินนะครับนี่ ID นี้ผมก็มีเอ็ดเวิร์ดบิน Max นะครับก็มาเน้นเกียร์กันนิดนึงโอเคเดี๋ยวดูกันครับ mini battle นะอย่าซีเรียสอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันยังไม่ max นะครับผมจะไม่ได้ใส่ไม่ได้สนใจนะครับเรื่องของการใส่เกียร์นะครับอย่างตัวนี้ตีบวกค่าศักยภาพนะทั้งในส่วนของ ค่าตีกายนะครับพลังโจมตีนะครับแล้วก็พลังชีวิตเนี่ยตีบวกไปนะครับพลังชีวิตที่บวก16 เปอร์แล้วนะ พลังโจมตีนี่ 10.3 เปอร์ก็น่าจะเจ๋งขึ้นมานิดนึงนะครับโอเคมาดูค่า status กันนะครับ มูนเบสบอลนะครับค่าตีกายเดิม 950,000 เยอะมากนะพลังชีวิต9,300,000ครับเยอะมากเลยทีเดียว ยืนจุด110นะครับเคลื่อนที่รวมกับเกียร์วิ่งเนี่ยก็ประมาณ144โอ้ก็ถือว่าไวอยู่เหมือนกันนะ cooldown Ranger ครับเสียเปรียบอยู่นะฝั่งนั้นเนี่ยเขา max นับแล้วก็มีเกียร์ลด cooldown Ranger เต็มๆอยู่เหมือนกันนะ ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับสำหรับตัวมูนเบสบอลอาจจะดูกันสนุกๆแล้วกันนะ คือคู่นี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่า ตัวโคนี่อามาเทสึเนี่ยเขามีฮิวเลือดนะครับแต่ตัวนี้มีการขัดขวางฮิวเลือดนะครับมี damage บวกกระเด็นนะครับก็จะสามารถปั่นป่วนได้นะครับส่วนตัวของโคนี่อามาเทสึเนี่ยเขาเป็น damage ใบนะครับทะลุอมตะซึ่งตัวนี้ก็มีอมตะด้วยเพิ่มพลังโจมตีเรียกได้ว่า skill เนี่ยเหมือนมันมีการคัดค้านกันอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ Ranger เป็นคนละธาตุนะครับซึ่งแสงและมืดจะชนะทางกันเองนะน้องๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ มืดชนะแสงก็คือตีแสงแรง3เท่านะแต่แสงก็ชนะมืดเหมือนกันครับแสงก็จะตีมืด3เท่านะแต่แสงและมืดเมื่อไปตีกับธาตุปกติน้ำไม้และไฟเนี่ยอัตราจะเป็น1ต่อ1นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวโคนี่อามาเทสึ max เนี่ยผมเคยทำ battle นะครับทุกคู่ไม่มีใครนะครับสู้โคนี่อามาเทสึได้เลย ทำไมมาถึงสู้ไม่ได้นะครับ สาเหตุหลักเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นธาตุเสมอกันเพราะว่าไปตีกับธาตุปกติก็จะเป็น1ต่อ1นะและตัวนี้เป็นสายพลังที่มีความถึกนะครับพอมีความถึกปุ๊บเนี่ยมันก็จะตีกันนานพอตีกันนานปุ๊บเนี่ยตัวนี้ปล่อยออกมาได้เรื่อยๆเนี่ยก็ติดความสามารถ hyper นั่นเองครับคือพอเพิ่ม cooldown Ranger ศัตรูทีละวิ2วิ3วิมันมีผลนะเพราะว่าศัตรูนะครับเมื่อปล่อยตัวได้น้อยลงเนี่ยมันก็โดนโคนี่นะครับซัด damage นะครับยิง skill ใบแถมตัวมันเองเนี่ยก็ฮิวเลือดได้อีกสร้างเกราะเลือดอีกหลบ skill อีกคือมันครบเครื่องมากๆนะทำให้หา Ranger นะครับที่ battle 1ต่อ1กับโคนี่มาเทสึยากมากหาตัวสู้ได้แทบไม่มีผมใช้คำว่าแทบไม่มีเลยดีกว่า ก็จะเหลือเพียงแค่เจ้ามูนเบสบอลนี่แหละที่มีโอกาสนะ เดี๋ยวดู skill นิดนึงนะครับ ตัวของมูนเบสบอลนะครับ skill 1 damage กระเด็นนะครับอีกฝั่งหนึ่งไม่มีอมตะนะ skill นี้ไม่ทะลุนะครับแล้วก็หลัง heal ต่อเนื่อง skill 2 buff หน้าป้อมนะครับอมตะนะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เคลื่อนที่ไวนะครับความสามารถ hyper ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับก็คือเพิ่ม cooldown Ranger นั่นเองความสามารถ hyper เหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งของโคนี่อามาเทเรสึนะครับ ตัวมูนเบสบอล skill 1กับ skill 2นี่กว้าง350จุดเท่ากันนะครับ ส่วนโคนี่มาเทสึนะครับมาดู status นิดนึงนะพลังโจมตีกายต่างกันประมาณ 300,000 เลยนะพลังชีวิตก็ต่างกันประมาณ3ล้านนะครับเยอะมาก ตัวนี้ยืดจุดใกล้เคียงกันครับ110กับ120นะครับเคลื่อนที่จะช้ากว่านะเพราะว่าไม่ได้มีเกียร์ วิ่งไวนะครับแต่ค่าตีไวไวกว่านะครับแล้วก็ปล่อยตัวไวกว่านะ จากเกียร์นะครับคือคลิปนี้อย่างที่บอกว่าเราทำกันสนุกสนุกนะไม่ได้ซีเรียสนะครับ skill 1ครับ damage ทะลุอมตะบวกใบด้วยครับใบก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยออก skill ไม่ได้นะกว้าง300จุดนะครับ cooldown skill 12 วิมูนเวสบอลก็ skill 1 12 วิเหมือนกันนะครับ skill 2 9 วิเหมือนกันทั้งคู่นะอันนี้เป็น heal เลือดครับสร้างเกราะเลือดแล้วก็หลบ skill กว้าง600จุดเลยทีเดียว cooldown skill 9 วินะครับแถมมี last attack ด้วยตายปุ๊บสุ่มติดมา1 skill ผมว่ามูนเวสบอลเหมือก็อาจจะสู้ไม่ได้นะ คือเมื่อบี้กันไประยะยาวเนี่ยผมว่า ไม่แน่ครับแต่คลิปนี้ดูกันก่อนมันยังไม่ max นะ แต่เราตีบวกค่าศักยภาพไปเนี่ยพรึบเลยนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ตีบวกครับอีกฝั่งหนึ่งจะปล่อยตัวได้ไวกว่านะครับ ทั้งเรื่องของร่าง max ครับแล้วก็เรื่องของเกียร์ด้วยเกียร์นี่ใส่เกียร์ลด cooldown Ranger ทั้งคู่นะ แต่ทางฝั่งของโคนี่มาเทสึเนี่ยน่าจะสูงกว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า โอเคลงน้ำแข็งนะครับ เนี่ยผมงงอยู่เหมือนกันเนี่ยสัญลักษณ์มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์เหมือนมึนนะเหมือน stun นะครับแต่จริงๆนี่ไม่ได้ stun นะ โอ้โห เป็นไง แล้วดู cooldown Ranger นะครับโดนนะครับ เนี่ยเห็นไหม โอ้โหนี่ผมยังไม่รู้เลยนะว่าถ้าเกิด max ทั้งคู่เนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองตีทีนึงแล้วกันนะอันนี้ถือว่าเป็นฉบับมินินะครับ ฉบับมินินะครับคือที่มันแพ้อยู่แล้วเพราะว่ามันปล่อยตัวออกมาไม่ทัน ฉะนั้นเนี่ยให้ดูไปนะครับเป็นการอุ่นเครื่องนะอยากจะเห็นฉบับเต็มรอเดือนหน้าครับเดี๋ยวได้กบม่วงมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะตีบวกเลยนะครับ คือ damage เขาก็ไม่ธรรมดาเนอะดูนะครับขนาดมูนเบสบอลเนี่ยผมตีบวกค่าศักยภาพเพียบเลยนะครับตีบวกรวมไปเยอะมากครับรวมถึงค่า status เดิมเนี่ยเยอะนะ โอ้โหแพ้ยับครับขนาดอมตะนี่คือไม่สนใจอมตะเลยนะคือ skill เขาแบบทะลุอมตะหมดเลยนะครับ แต่นี้คือ <laughs> อย่างที่บอกนะครับให้ดูเป็นการอุ่นเครื่องนะเดี๋ยวต้องมีดราม่าแน่นอนเดี๋ยวให้ตีกันอีกรอบหนึ่งดูกันว่ารอบที่3นะครับผลจะยังออกมาเป็นเหมือนเดิมไหม ให้ตีกัน3ทีเลยนะ แต่ว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับในเรื่องของ ร่าง max นะแล้วก็เกียร์รถ cooldown Ranger นะครับถ้าเกิดปรับทุกอย่างให้มันพอๆกันเนี่ยน่าจะสนุกสูสีกว่านี้นะ แล้วก็ต้องมีการสลับฝั่งนะครับส่วนคลิปนี้เราไม่มีการสลับฝั่งนะ ใครมี2ตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็มีกบม่วงครบ20ตัวตัดสินใจเอาตามความชอบนะครับ คู่นี้เนี่ยผม ไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีนะแต่ผมชอบโคนี่มาเทสึนะครับจากการใช้งานที่ผมใช้เนี่ย ผมค่อนข้างจะชอบโคนี่มาเทสึนะครับเพราะเหมือนกับว่าตัวมูนเบสบอลเนี่ย status สูงจริงนะแต่มันก็ เหมือนจะยังไม่ได้โหดเท่า status ที่มีอ่ะแค่นั้นเองแล้วกันนะ โอ้โห <laughs> อ่ะให้ดูตามนี้อย่าดราม่านะอย่าดราม่านะครับอันนี้มาเล่นกันสนุกสนุกแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวไปลองดูใน PVP ดีกว่านะครับ ว่าเล่นใน PVP นะครับผลงานจะเป็นยังไงบ้าง เราสู้กับ ID หลักโอ้โห หืดขึ้นคอนะครับถ้าจะชนะ ID หลักให้ได้นะครับ โอเคมาดูกันนะครับเอ็ดเวิร์ดบินเพราะว่าตอนนี้นะครับ กาชา อีเวนต์นะครับเป็น Ranger ของปีนี้นะครับเผื่อใครได้มานะครับอยากจะลองปั้น max ดูนะครับก็ดูคลิปนี้กันได้นะครับว่า ปั้นเอ็ดเวิร์ดบิน max นะครับ การใช้งานจะเป็นยังไง ซัลลี่หิมะ อ๋อมืดกับมืดนะซัลลี่บินนะครับกับซัลลี่หิมะมืดกับมืดนะครับก็จะ ใช้เวลาตีนิดนึงนะ เฮ้ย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  โอ้โหเดี๋ยวป้อมแตกอีกเดี๋ยวป้อมแตกอีกตายไปแล้วตายไปแล้วโอเค แบบนี้สบายใจนะส่วนฝั่งเราเป็นยังไงบ้าง save ชีวิตก่อนโอเค ส่วนมูนเบสบอลข้างล่างครับ ก็ถ้าไม่เจอโคนี่มาเทสึก็สบายๆนะ <laughs> ถ้าเจอแล้วก็แบบว่าหวั่นๆนะครับ ในเรื่องของการทำคลิป battle แบบ1ต่อ1มีคนเนี่ย บอกว่าดูแล้วได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าเวลาเล่น PVP เนี่ยมันไม่มี battle 1ต่อ1อยู่แล้วอันนี้จริงนะครับแต่ผมทำขึ้นมาเนี่ยสาเหตุเพราะอยากจะให้การคัดทีมเนี่ยเรารู้นะครับว่าเฮ้ยตัวนี้สู้กับตัวนี้เนี่ยชนะได้อาจจะเป็นชนะทางธาตุนะครับหรือบางตัวเนี่ยเป็นธาตุเดียวกันแต่เรารู้ว่าเฮ้ยตัวนี้ได้เปรียบมากกว่าเวลาเราตีศัตรูเนี่ยเรา จะได้รู้นะครับว่าทีมฝั่งเราเนี่ยมีตัวอะไรอยู่ทีมฝั่งเขาเนี่ยมีตัวอะไรอยู่อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราทำให้ดูนะครับเป็นสิ่งที่ผมต้องการเลยนะครับว่าเราทำคลิป Battle เนี่ยให้ดูเพราะอะไร ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยเนาะว่า Ranger สายนี้นะครับเมื่อเจอกับสายนี้นะครับผลมันมักจะออกมาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวที่มี skill แบบนี้ มันจะสู้กับตัวที่มี skill แบบนี้ชนะหรือแพ้ได้เปรียบเสียเปรียบเพราะอะไรจุดนี้แหละมันเป็นจุดที่เราควรจะต้องดูแล้วก็ศึกษามันจะสามารถทำให้เราเนี่ยฝึกการจัดทีมนะครับแล้วก็คัดทีมตีนะครับอันนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะ เพราะว่า นอกจาก เล่นเป็นแล้วเนี่ยต้องคัดศัตรูตีให้เป็นด้วยนะเราก็จะชนะเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ คือง่ายๆนะขนาดบน top ตำนานเนี่ยเขายังต้องมีการจัดทีมอย่างน้อยๆนะครับ2ทีมเลยนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะจัดเกมตั้งรับไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยบางทีก็ต้องมีการเปลี่ยนทีมเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะไปชนะศัตรูได้ดียิ่งขึ้นนะไม่งั้นก็สู้ยากครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบอทมันโหดมากพอบอทโหดมากปุ๊บเนี่ยก็จะ มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าชนะกันง่ายๆนะครับเพราะว่าบน top ตำนานเนี่ย Ranger มันมีแตกต่างกันบ้างครับในการจัดทีมนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะ max กันหมดอยู่แล้วล่ะ เกียร์ก็น่าจะโหดกันเยอะมากขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็มา อัปเดตกันประมาณนี้นะครับซีรีส์สายฟรีปั้นทีมขึ้นอีกตำนาน EP ที่3ครับรวมถึงการทำมินิ battle กับโคนี่มาเจอสื่อนะอย่างที่บอกครับเราตีกันอุ่นเครื่องเฉยๆนะเรายังไม่ได้มีการปรับเกียร์นะครับให้มันแบบว่าดูจะสมดุลมากที่สุดนะแต่ว่าเราตีบวก เจ้ามูนเบสบอลเพียบเลยนะ ค่า status เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับนี่ค่าศักยภาพนะครับก็ตีบวกไปรวม183นะเป็นพลังชีวิตนี่16 เปอร์แล้วนะครับเยอะนะถือว่าเยอะนะครับส่วนค่า status เนี่ยเหนือกว่านะทั้งพลังชีวิตนะครับแล้วก็ส่วนของพลังโจมตีกายนะครับแต่ปรากฏว่าโอ้โหสู้กันลำบากนะแต่ส่วนหนึ่งคือ อัตราการตีไวเนี่ยเอ้ยก็ไม่ต่างกันมากนะโอ้โหผมว่าจริงๆคู่นี้มันน่าจะสูสีมากกว่านี้นะแต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเพราะบอทโหดก็ได้นะไม่แน่เดี๋ยวสลับฝั่งเนี่ยตัวมูนเบสบอลอาจจะชนะก็ได้อันนี้อดใจรอเดือนหน้าละกันนะเป็นแบบฉบับเต็มเลยนะครับ battle ฉบับเต็มวันนี้ดูแบบอุ่นเครื่องมาก่อนละกันนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ